บ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณคุณนะคะ คุณแม่นะคะ ที่ท่านนะคะไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
ครับ
ท่านได้เมตตานะคะจองออเดอร์นะคะสามสิบตะกร้านะคะ
บางคนสวัสดีแม่ก่อ น
นี่นะคะ ท่านก็นะคะ จองออเดอร์นะคะมาสามสิบตะกร้านะคะ
เดี๋ยว เอาอันนี้เพิ่งกินเลย
เป็นออเดอร์นะคะของคุณแม่นะคะ ที่ท่านนะคะไม่ประสงค์นะคะออกนามนะคะ ท่านนะคะก็จองออเดอร์นะคะมาสามสิบตะกร้านะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ท่านมากเลยนะคะสามสิบตะกร้านะคะ แล้วก็นะคะแถมนะคะแถมให้ท่านด้วยนะคะห้าตะกร้านะคะ แถมให้ห้าตะกร้านะคะ
นี่ครับสองตะกร้า
อ่าสองตะกร้านะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่ท่านนะคะไม่ประสงค์นะคะ
สวย
ออกนามมากๆเลยนะคะ ท่านได้เมตตานะคะ จองออเดอร์นะคะ ผลไม้มาให้นะคะกับน้องทรัพย์มงคลนะคะ
สี่ตะกร้า
สามสิบตะกร้านะคะ เดี๋ยวยายก็แถมให้นะคะอีกนะคะ อีกห้าตะกร้านะคะสี่ตะกร้าแล้วนะคะ ก็สี่ตะกร้าแล้วนะคะ
หก
หกตะกร้านะคะหกตะกร้าค่ะ
แปด
แปดตะกร้านะคะ
สิบ
ก็ขอให้นะคะ บารมีนะคะโคจสารตาประกำยายประกำปกปักรักษานะคะ คุ้มครองนะคะ ครอบครัวนะคะของท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
สิบสอง
คิดสิ่งใดก็ได้ดังใจปรารถนานะคะ คิดเงินก็ได้เงินนะคะ คิดทองก็ได้ทองนะคะ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ท่านนะคะเจอแต่เงินล้านนะคะ
สิบสี่
บุญนะคะที่ท่านนะคะทำให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ในวันนี้นะคะเท่าไหร่นะคะ ก็ส่งกำลังใจนะคะกลับคืนนะคะ
หก
ครอบครัวนะคะของท่านนะคะ เป็นหมื่นเท่าล้านเท่านะคะ
แปด
วันนี้ก็ฝนตกมากเลยนะคะ ฝนตกนะคะแรงมากเลยนะคะ
ยี่สิบ
วันนี้ก็จะ ก็ยังมีแม่ท่านนะคะ จองออเดอร์มานะคะ ยายก็ดีใจมากเลยนะคะ ดีใจนะคะมากๆเลยนะคะ ยี่สิบตะกร้าแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ยังอยู่อีกนะคะ ยังอยู่อีกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองตะกร้านะคะ โอ้ยมงคลอร่อยมากเลย มงคลอร่อยไหม สวยๆเร็ว
รับก่อน
รับก่อนเร็ว โอ้โห อ่อนช้อยน่ารักมากเลยนะคะ
ยี่สิบสี่
หิวจัดนะคะ อ่อนช้อยน่ารักนะคะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก้าสามสิบ
สามสิบตะกร้าแล้วนะคะ
สามสิบ
อุ้ยอร่อยไหมมงคล
สามสิบ สามสิบสอง
สามสิบสองตะกร้า
สามสิบสี่
สามสิบสี่ตะกร้า
สามสิบห้า
สามสิบห้าตะกร้า ครบแล้วนะคะ ขอบคุณคะ
ขอบคุณมากคร่ับมงคลสวัสดีก่อนแล้ว ครับก่อน สวยๆไม่มีเสียงนะครับ กินอยู่
<laughs> ผลนะคะ ผลไม้นะคะ อยู่ในปากนะคะ คุณตาเอานะคะ เอาหญ้าของคุณแม่นะคะ ที่ท่านนะคะ เมตตานะคะป้อนให้น้องนะคะ ผสมนะคะกะนะคะ ก็นะคะมีหญ้านะคะของนะคะ คุณแม่ คุณแม่วันนะคะ แล้วก็นะคะ คุณแม่นะคะเรวดีนะคะ คุณแม่บินนะคะ ก็นะคะ คุณยาตานะคะก็นะคะ นี่ก็เป็นหญ้านะคะของคุณแม่นะคะ ของคุณแม่เรวดีนะคะ ของคุณแม่วันนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็ป้อนแล้วนะคะ ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลือนะคะ ก็นะคะ จะป้อนน้องนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกวันนะคะ จนจะหมดนะคะ <laughs> หญ้ามันก็เหลืองแล้วนะคะ คุณตาก็ใส่นะคะ
ส่งดูดูดู
ก็นะคะดูสิคะก็มีแม่คู่ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านก็เอานะคะ ต้นกล้วยนะคะ มาให้แล้วก็นะคะก้านมะพร้าวนะคะมาให้นะคะยายก็นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มากมากเลยนะคะ ที่ท่านนะคะเมตตานะคะ เอาต้นกล้วยนะคะ ใบก้านมะพร้าวแล้วก็นะคะ มีลูกนะคะ มีลูกมะพร้าวอ่อนๆด้วยนะคะ ก็น้องทรัพย์มงคลนะคะ วันนี้ได้กินอิ่มมากเลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ มีทั้งหญ้านะคะ แล้วก็มีทั้งก้าน ก้านมะพร้าวมีทั้งนะคะ ต้นกล้วยนะคะ ก็นะคะยังมีนะคะ คุณแม่นะคะ ใจดีนะคะที่ท่านนะคะไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ท่านก็ออเดอร์นะคะ ผลไม้นะคะ มานะคะสามสิบตะกร้านะคะยายก็แถมให้นะคะ ท่านด้วยนะคะห้าตะกร้านะคะ ก็นะคะน้องทรัพย์มงคลก็ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ทั้งหญ้านะคะ ทั้งผลไม้นะคะ ก็ทานหญ้าไปด้วยนะคะ ผลไม้ไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นหมูตุ๋นนะคะ หมูตุ๋นนะคะ หมูตุ๋นนะคะยายไปไหนก็ไปด้วยนะคะ ชอบนะคะ ชอบมาอ้อนตลอดเลยหมูตุ๋นตุ๋น <laughs> เจ้าหมูตุน ก็นะคะหมูตุ๋นนะคะ ก็นะคะเขาก็นะคะขาพิการข้างหนึ่งนะคะ หมูตุ๋นนะคะ ก็เป็นนะคะหมาขาพิการข้างหนึ่งนะคะ ก็เอานะคะ น้องเก็บมาเลี้ยงนะคะ ลูกสาวนะคะยายนะคะ ก็เอาน้องนะคะ มาเลี้ยงไว้นะคะ ก็นะคะ พอยายนะคะ มาอยู่นี่ก็นะคะ พาน้องให้นะคะ เอามาให้ยายนะคะ เพราะนะคะที่นู่นก็คนชุมชนเยอะนะคะ ชุมชนเยอะนะคะ น้องก็นะคะ มีอาการดุนิดหนึ่งนะคะ ก็นะคะจะกัดเขานะคะ ก็เลยเอามาไว้นะคะ ที่ทุ่งนานะคะ ก็จะเงียบๆนะคะ ดูสิคะขาพิการนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ ขาจะปีนะคะ ขาน้องนะคะ จะปีข้างหนึ่งนะคะ กินขานะคะ ปีข้างซ้ายนะคะ ข้างหลังนะคะ คันนะคะ คันมากเลยนะคะ หมูตุ๋นเนี่ยคัน เดี๋ยวนะคะ ยายนะคะ ก็นะคะจะไปดูเสานะคะกำลังนะคะนี่ก็นะคะเสานะคะกำลังตั้งไว้นะคะอ้าค่ะ อุ้ยดูสิคะ คุณแม่จ๋า โอ้ยจะเสียงดังไปนิดนึงนะคะ น้องหมูตุ๋นนะคะ ก็นะคะเป็นสัตว์ที่ดุนิดนึงนะคะ เห็นเขาเห็นนะคะ เห็น ใครผ่านไปผ่านมาไม่ได้นะคะ ก็นะคะ มีอาการดุนิดคะนิดนึงนะคะ ตกใจนะคะ เสียง ยายก็ตกใจไปด้วยนะคะ นี่ก็นะคะกำลังนะคะ บ้านนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลก็ตั้งเสานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งเสาเรียบร้อยนะคะ ก็ยังขาดนะคะ โครงนะคะ โครงนะคะ หลังคานะคะ โครงนะคะ ก็ยังขาดคะแนนเนาะนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ท่านใดนะคะ เข้ามาเร็วกดไลค์กดแชร์นะคะ ต่อๆด้วยนะคะ เพื่อนะคะ เปิดการมองเห็นนะคะช่องเล็กๆนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลนะคะ ตอนนี้ก็พายุก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ พายุก็เริ่มเข้ามานะคะ ตั้งเสาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังขาดนะคะ โครงนะคะ ค่าโครงนะคะ ยังขาดอยู่นะคะ โครงนะคะ ถ้านะคะ คะแนนครบค่าโครงแล้วนะคะ ก็ยังขาดสันไทยอีกนะคะ ก่อนนะคะ จะต้องหาคะแนนนะคะ ทีนะคะและอย่างไปก่อนนะคะ คุณแม่จ๋า ก่อนนะคะ เอานะคะ ให้เสร็จนะคะ ทีละขั้นตอนนะคะ ก็ไปดูนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ทานหญ้าต่อนะคะ ทานหญ้าทานผลไม้ต่อนะคะ เต็มเลยนะคะ ผลไม้นะคะ มาตามอีกแล้วนะคะ เดินมาตามอีกแล้ว <laughs> มาตามอีกแล้วนะคะ ไปไหนก็ไปด้วยนะคะ ขาก็นะคะ ข้างหนึ่งเขาจะเจ็บนะคะ น้องจะยกขานะคะ ข้างหนึ่งนะคะ คุณแม่จ๋า เมตตานะคะ น้องหมูตุนด้วยนะคะ น้องหมูตุนขาพิการนะคะ นี่นะคะ ก็ยังทานไม่หมดนะคะ ทรัพย์มงคลก็ยังทานไม่หมดนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ จะเลือกนะคะ ทานกล้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลืออ้อยเนาะนะคะ ทานกล้วยนะคะ ก็ยังเหลือนะคะ อ้อยนะคะ กล้วยก็เริ่มจะเก็บกินนะคะ จะหมดแล้วนะคะ อ้วนนะคะอ้วนตะปั๊บเลยนะคะ ก็ทานหญ้านะคะไปด้วยนะคะแล้วก็ทานนะคะ ผลไม้นะคะไปด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็ยังไม่มีบ้านนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเวลาฝนตกก็นะคะ อันตรายนะคะ ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝนก็จะมาอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ